ทุกคนครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MYMASTER และวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Green Hell กันนะครับทุกคนหลังจากที่เราหายไปกันตั้งนานนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Green Hell นะซึ่งวันนี้เราก็จะไปสร้างบ้านอย่างที่บอกกันไว้ใน EP ที่แล้วนะครับทุกคนใน EP ที่แล้วนะครับทุกคนใช่แล้วซึ่งเราต้องมาเดินเก็บถั่วกันก่อนว่า มีถั่วมีอะไรให้เรากินหรือเปล่าเพราะเวลาเดินเข้าป่าไปอ่ะเราต้องมีของกินนะไม่งั้นเราจะไม่มีอะไรกินเลยเช่นการลองน้ำแล้วก็ผมว่านอนจริงๆเรานอนตรงนู้นได้นะแต่ว่านอนให้เวลามันผ่านไปสักหน่อยพอแค่ตี 3ก็พอแล้วของเน่าหมดแล้วมั้งเหลือ1 ชั่วโมง โอ้อันนี้เน่าจริง ดูนาฬิกา เฮ้ยตอนนี้เราขาดดูหนังสือแป๊บผมทำไมชอบลืมวะชอบลืมตลอดเลยคาร์โบไฮเดรต เขาบอกว่าคาร์โบไฮเดรตอะผลไม้เป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตชั้นยอดเพราะฉะนั้น เราต้องเดินไปหากล้วย อะไรมันร้องเยอะแยะไปหมดเลยคลิปนี้ก็จะไม่มีการตัดต่ออะไรมากมายนะครับเพราะว่าจะให้แบบเล่นสดๆว่าแบบความสดมันเป็นยังไงแต่อันนั้นมันตัวอะไรวะอ๋อนึกว่าเสือเจอเสืออีกนี่ ผมนี่ท้อเลยวะถั่วบราซิลเยอะจัดเลยทุกคน ถั่วเยอะมาก แต่ตอนนี้กล้วยเราอยู่ไหนกล้วย เริ่มเช้าแล้วเดินดีๆนะครับไม่งั้นเราอาจจะเจองูหรือไม่ก็เจอตัวอะไรสักอย่าง EP ที่แล้วนะครับเราก็ได้เดินลงไปแล้วก็ เจองูฉก รอบนี้เราจะเจอไหม มาดูกัน นี่ไง เอ้ย เรียบร้อยอีก1 ชั่วโมงเขาบอกว่า ถ้าเราไม่ปิ้งนั่นไง1 ชั่วโมงที่เรารอคอยหายไปแล้ว ไม่เป็นไรเก็บไว้นะเผื่อแบบเอาไปเป็นหนอนแบบเอามาใช้เวลาเราเป็น หนองอะไรประมาณนี้เราก็จะเก็บถั่วไปนะครับแล้วเราก็สามารถกินถั่วได้เลย นี่คาร์โบไฮเดรตก็เพิ่มขึ้นนิดหน่อยตอนนี้เราต้องการกล้วยหรือว่าก็ช่วยหรือไม่ก็ผลไม้อะไรก็ได้วันนี้ทำไมลิ้นพันแปลกๆจำได้ไหมครับที่ผมบอกว่าเราจะมาหา ตัวนั้นตัวอะไรอีกวะ ใจเย็นๆดิพูดยังไม่จบเลย <laughs> มาไม่ยั้งเลย นี่ไงเจอกล้วยแล้วอันนี้ใบอะไรอ่ะมันคือใบอะไรสมุนไพรไม่ทราบชื่อเฮ้ยอันนี้ผมไม่รู้ว่ะใครที่รู้ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่านี้มันทำอะไรได้ถ้าเดินไปฝั่งนู้นเราจะเจออะไรเอ้ยมีถั่วอีกละ เก็บไปก่อนนะทุกคนเอาไว้ใช้เวลาจำเป็นเดี๋ยวเราปีนน้ำตกไปเขาบอกว่าเดินตามลำธาร จะไปถึงทางที่ดีที่สุด เฮ้ยหมู่บ้านชนเผ่าอยู่ปะ บ้านชนเผ่า นี่โอเค อุ้ย กระปอมก่าตัวใหญ่มากเอ้ย นี่มันลิงนี่หว่า <laughs> นี่มันลิงนี่หว่าเราจะไปฝั่งไหนกันดีทุกคนฝั่งนู้นแบบมันก็น่าไปนะฝั่งนี้ก็น่าไปงั้นขอออกไปทางนี้ก่อนละกันเฮ้ยอันนี้ทางอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ ทำไมวนมาทางเดิมโอเคโอเคไปแถวๆฝั่งนู้นก็ได้เฮ้ยต่อหน้าเลยเหรอ ปุ้งเรียบร้อยเก็บถ้วยรางวัลครับได้เนื้อมา1อันเป็นที่เรียบร้อยครับ หัวหมูไม่เอา <laughs> ไปที่อื่นกันดีกว่า เราจะเดินมุ่งหน้าไปฝั่งนู้นแล้วกันไหนดูซิตรงนี้มีอะไรบ้างเฮ้ยนี่ไง โอ้ยของดีนี่แหละที่ตามหาใบยาสูบทุกคนอาจจะสงสัยว่าใบยาสูบทำอะไรได้สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็คือจะรักษาแผลที่มันติดพิษเช่นงูกัดอะไรประมาณนี้เฮ้ยทางนั้น มีรู ทางนั้นมันมีรูไปกันเถอะ ไปเจอดินแดนใหม่กันหุยมันมีรอยมือด้วยอ่ะ ขอทำหน้าปกหน่อย ประมาณนี้ได้ปะแบบนี้ได้ไหมนี่คือดินแดนใหม่โอ้โห ทุกคนตบมือหน่อยเย่เย่ในที่สุดเราก็มาที่ที่ใหม่ละผมจะไม่ได้อยู่ที่ที่เดิมละโอ้ผมขอเดินเลาะดูสักแป๊บก่อนนะรู้สึกว่าแถวนี้กว้างมากเลย เฮ้ยมีที่ข้ามไปนู่นโอเคเดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะไปฝั่งนู้นดีกว่าแต่ใครที่อยากให้ผมเล่นเนื้อเรื่องสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย ว่าต้องเล่นเนื้อเรื่อง แต่ผมไม่ค่อย อยากจะเล่นเท่าไหร่นะเพราะว่ามันน่ากลัวการที่เราสร้างบ้านอยู่แถวๆนี้ก็อาจจะดีนะครับ เพราะว่ามันใกล้ลำธารตอนนี้เราไปไหนแล้ววะเนี่ยโอ้ย มาดิ อย่า พอแล้ว เฮ้ย เกินไปเปล่าเอ้ยเสือตัวนี้มันเอาจัดวะมันใส่สุดโอ้ยผมจะตายเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ห้ามเลือดห้ามเลือดห้ามเลือดก่อนเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยตรงไหนอีก โอ้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ยเลือดไหลเลือดไหลโอ้โหเกือบ ทีเดียวไหนๆก็ไหนๆละผมไม่กินละเนื้อหมูวันนี้ผมจะกินเนื้อเสือมา มันเป็นอาหารของข้าซะ ไหนๆก็มาให้ถึงที่ขนาดนี้ละเนื้อแมวยักษ์ แมวป่าแมวเป้าอ่ะเดี๋ยวผมขอ ดูก่อนว่าเราควรสร้างบ้านตรงไหนกันดี เอ้ยผมตกใจหมดเลยไอ้ที่ นึกว่าเสือผมยิ่งไม่ค่อยถูกกับเสือเท่าไหร่ โอ้ย เดี๋ยว ไข้เราขึ้นอีกแล้วอ่ะ ไม่ค่อยดีนะแขนเน่าอ่ะ แขนเน่า โคตรรันทดเลย นอน สวย คุ้นๆเหมือนจะเคยมาใช่ไหม มันคือบ้านเราบ้านเก่าเราใช่ไหมนี่ไง <laughs> บ้านเก่าในที่สุดเราก็กลับมาหาบ้านเก่าพอดีเลย ไหนๆก็ไหนๆละ ขอหลับสักงีบ เพราะว่าไข้ขึ้นมากตอนนี้มีน้ำสะอาดก็ดื่มทันทีเพราะว่าตอนนี้เราไข้ค่อนข้างขึ้นเยอะก็เอาหม้อไปเดี๋ยวนะ ผมเผลอดับไฟโอเควันนี้แล้วก็ เนื้อแมวใหญ่ ไป กินเนื้อแมวใหญ่กันนะครับมีความสุขมากเลยตอนนี้เราขาดน้ำโอเคเต็มเหลือแค่น้ำเพราะฉะนั้นเรากินน้ำจากน้ำฝนน้ำเราขึ้นมาแค่นี้เฮ้ยอันนี้นี่สนใจที่รองน้ำฝนก็จะเอาไว้แถวๆนี้ นี่ข้างบ้านโอเคนี่อันนี้น่าจะได้มายาวปิ้งนี่ไง อันนี้ก็คือได้แล้วนะครับที่รองน้ำฝนของเรา ผมจะล่าปลา มาดูกันว่าผมจะยิงโดนหรือเปล่า ไหนขอทดสอบธนูหน่อยมีว่าไหมอะ เอ้ยโดนปะ เอ้ยโดนนะทำเป็นเล่นนะผมก็เก่งอยู่นะ เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็ใส่หลังคาให้มันตรงนี้เราก็จะกลายเป็นบ้านของเราแบบเต็มที่แล้วเฮ้ยอันนี้แค่โครงล่างนะเว้ยยังแจ๋วอะขาดอีก1 2อีก2อันแล้วก็เชือกอีกประมาณ 4-5 อันตัดกันต่อไปสวย มาได้ซุงว่ะเก็บมาไว้ไม่เสียหาย สวย เดี๋ยว ผมได้ยินเสียงคนป่า เราจะบวกไหมจังหวะเนี้ยมันต้องเอาแล้ว มันต้องเอาแล้ว2ตัวว่ะทุกคนคิดว่าไง ทุกคนคิด เฮ้ย มันเห็นเหรอมา ผมพร้อมละ ผมว่าตรงเนี้ยเหมาะ สวย จังหวะนี้ สวยหนึ่งช็อต สวย โอ้ย สวย หนึ่งตัว ว่าไงครับคนนี้ ไม่โดน ดิ เฮ้ยมันมีมีดปะ เหมือนมันจะถือมีดนะ เฮ้ยหนีไปแล้วหนีไปแล้ว เฮ้ย เป็นไง โดนโอ้ยเอานกมาด้วยเหรอผมไม่อยาก กินเนื้อคนป่าดิ มีดหินอัคนีเลยนะอันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ 70% วะเดี๋ยวผมขอดูหน่อยอันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ 68ผมได้ยินเสียง ไม่ค่อยดี มาวะเอาไง เชี่ย เอ้ย โหยผมคิดว่าจะไม่ทันซะแล้ว <laughs> เกือบไปแล้วนะ ไอเสือน้อย อันนี้ใบยาสูบปะ ใช้ได้ ผมคิดว่าใช้ได้ นี่ไง ห้ามเลือดไว้ ฮ่าฮ่า โอเค เดี๋ยวเราทำบ้านนี้ให้เสร็จแล้ว มาจบคลิปกัน ไป เฮ้ย ถ้าสับแล้วมัน <laughs> ได้ใบยาวด้วยเหรอ เฮ้ยผม เพิ่งรู้ บอกว่าสับอันนี้ใช่ไหม เฮ้ย สวย รู้ทิกว่า รู้ทิกละ โอเค โห ถ้าผมไม่ลองนี่ไม่รู้เลยนะเนี่ย ดีนะที่เราสร้างบ้านอยู่แถวๆนี้ เชือกแบบ ค่อนข้างเยอะ โอเค เสร็จแล้ว โห สุดท้ายมันก็สำเร็จ ไหนดูดิ เอ้ย เป็นรูปเป็นร่างมาหน่อย โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะ ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ คลิปนี้ไปละ บ๊ายบายครับผม เดี๋ยวเรามาเจอกันอีก ยังไม่หยุดแค่นี้หรอก ไป